สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโลกวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับว่าทีมไหนเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ทีมแรกเลยแล้วกัน อาร์เจนตินานะครับทำช็อกโลกนะครับแพ้กับซาอุดิอาระเบียจากเอเชียไป สองหนึ่ง โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ทำให้หลายคนช็อกนะครับ โดยในเกมนี้นะครับอาร์เจนตินานะครับได้ประตูขึ้นนำอย่างไวจากลูกจุดโทษของเรียวเนลเมสซี่ และหลังจากนั้นนะครับอาร์เจนตินาก็ได้เพิ่มอีก สาม ประตูนะครับแต่โชคร้ายนะครับล้ำหน้าหมดเลย จบครึ่งแรกไป หนึ่งศูนย์ นะครับพอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหซาอุนะครับยิงรัวสองเม็ดนะครับขึ้นนำไป สองหนึ่ง นะครับอาร์เจนตินาก็พยายามแก้เกมนะครับแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับจบเกมไป สองหนึ่ง เรียกว่าช็อกโลกเลยนะครับสำหรับทีมเต็งแชมป์นะครับนอกนั้นยังไม่พอนะครับอาร์เจนตินานะครับยังแพ้นัดนี้เป็นนัดแรกในรอบ สาม ปีอีกด้วย จุดสถิติไร้พ่ายไว้ที่ สามสิบหก นัด เราก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าอีก สอง นัดที่เหลือเนี่ยอาร์เจนตินาจะเก็บชัยได้หรือเปล่าโหบอกเลยว่างานหนักเลยนะครับเมสซี่มาอีกหนึ่งคู่เดนมาร์กนะครับเสมอกับตูนิเซียไป ศูนย์ศูนย์ โอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไร้สกอร์ทางฝั่งของเดนมาร์กถึงมีคริสเตียนเอริกเซนก็จริง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรตูนิเซียได้ โดยในช่วงทดเวลานะครับตูนิเซียเนี่ยมีเสียวเล็กน้อยนะครับเมื่อผู้ตัดสินได้รับสัญญาณ วี อาร์ เช็คจุดโทษนะครับแต่สุดท้ายกลับกลายไม่ว่าอะไรแล้วก็จบเกมไป ศูนย์ศูนย์ ทำให้คู่นี้นะครับกลายเป็นคู่แรกในบอลโลกนะครับที่จบลงในผลเสมอแบบไร้สกอร์มาอีกหนึ่งคู่นะครับเม็กซิโกนะครับเสมอกับโปแลนด์ไป ศูนย์ศูนย์ ต้องบอกเลยว่าเสมอเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ โดยในเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าครึ่งแรกเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกันได้พอมาครึ่งหลังครับโปแลนด์นะครับมีโอกาสขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับจากลูกโทษนะครับแต่สุดท้ายนะครับเลวานดอฟสกี้ยิงไม่เข้านะครับโอ้โหโดยผู้รักษาประตูที่เซฟนะครับนั่นก็คือกิเยโมโอชัวนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเวลาพี่แกเล่นบอลโลกแต่เนี่ยฟอร์มโคตรเทพเลย สุดท้ายก็จบเกมไร้สกอร์แบบ ศูนย์ศูนย์ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับกลุ่ม C เนี่ยยังเปิดกว้างนะครับโดยนัดที่สองนะครับโปแลนด์จะพบกับจ่าฝูงซาอุนะครับส่วนเม็กซิโกเจอกับอาร์เจนนะครับต้องบอกว่ากลุ่ม C เนี่ยลุ้นเข้ารอบอย่างมันเลย ส่วนพี่เลวานนะครับก็ต้องหาประตูแรกในศึกบอลโลกกันต่อไปนะครับปิดท้ายที่คู่แชมป์เก่านะครับฝรั่งเศสนะครับเอาชนะออสเตรเลียไป สี่ประตูต่อหนึ่งโหต้องบอกเลยว่าสมราคาแชมป์จริงๆ โดยในเกมนี้นะครับฝรั่งเศสมีเสียวหลังจากโดนออสเตรเลียยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในช่วง เก้า นาที แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลูกตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลาบิโอนะครับในช่วงนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ยังไม่พอนะครับโอเลชิลูนะครับยังบวกสกอร์เพิ่มอีก สองหนึ่ง ด้วยนะครับนาทีที่ สามสิบสอง พอมาครึ่งหลังนะครับฝรั่งเศสก็ยังบุกต่อเนื่องได้ประตูขึ้นนำเป็น สามหนึ่ง นะครับจากลูกยิงของท่านประธานเอ็มบัปเป้สามลูกยังไม่พอนะครับชิลูนะครับกดเพิ่มลูกที่ สี่ ไปนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จบเกมไปที่ สี่หนึ่ง คว้า สาม แต้มอย่างสวยงามทำให้ตอนนี้นะครับพี่ชิลูของเราเนี่ยขึ้นเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเทียบเท่ากับเทอรี่องลีที่ ห้าสิบเอ็ด ประตู และนี่นะครับก็คือผลการแข่งขันบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาโอ้ต้องบอกว่าผิดคาดอยู่หลายคู่เลยนะครับโดยเฉพาะคู่อาเจเนี่ยช็อกโลกเลย เราก็มาดูกันต่อไปนะครับอาร์เจนตินาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ต้องเอาใจช่วยกัน